สวัสดีครับผมวันนี้ พาเพื่อนมาชม งานชักพระประเพณีของทางใต้เขานะครับ นี้ที่อำเภอเกาะสมุยนะครับ ผมพาเพื่อนเดินชมกัน ก็เรือพระสวยๆงามๆหลายเรือหลายลำนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือสีดำนี่ก็เป็นเรือพระของริป่าใหญ่นะครับ เป็นขบวนของชาวบ้านเขาก็มาร่วมด้วยนะครับ ก็หลายๆเรือที่สวยงามก็จะ ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกัน อันนี้ก็เป็นของวัด คีรีวงการามนะเป็นสัญลักษณ์รูปช้างนะครับ ก็เพื่อนๆได้ชมกัน สวยๆหลายลำนะครับ นี่ก็วัดหน้าพระลาน ก็มีพญานาคสวยงาม นี่ก็วัดสมุทรพุทธาราม นะครับ สวยงามมากตกแต่งอย่างสวยงามมีพญานาคมีฉัตรมีอะไรสวยงาม ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่าในงานนี้เขามีอะไรกันสวยๆงามๆหลาย อย่างให้ชมกัน ล้วนแต่สวยงามทั้งนั้นเลยนะครับผมเรือพระแต่ละวัดก็ตกแต่งกันอย่างสวยงาม ผู้คนก็เดินชมกัน เดินชมความงามกันนะครับ ก็ทำบุญไปด้วยนะ แล้วแต่ศรัทธานะครับผมใครจะทำบุญใส่บาตรกัน ใส่ปัจจัยกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่บังคับนะครับ แล้วแต่จิตใจแต่ละคน ก็คนที่มาเดินชมกันก็เยอะนะ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ก็มาเดินชมบริเวณ เรือพระที่เขาจัดตั้งไว้ในงานชักพระ สวยงามนะครับ ให้ชมชมกัน วัดคีรีมาศนะครับ อันนี้วัดคีรีมาศก็เป็นพญานาคตัวเขียวๆสวยงามมากนะครับ ทุกลำรู้สึกว่าสวยงามนะสวยงามมากตกแต่งกันอย่างสวยงาม นาคเจ็ดเสียนก็มีนะครับ สวยๆนะครับผม ของวัดคีรีมาศ ก็พาเพื่อนๆเดินชมกันให้ทั่วนะครับ ชมความงามกันนะครับผม ที่พามาชมวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเดินชมกันนะ ครับ ความสวยงามอันนี้ก็เป็นเรือหงส์นะครับ เป็นเรือหงส์ ประดับประดาอย่างสวยงาม แล้วก็ข้างๆนี้ก็เป็นของวัดสะเกตนะครับ วัดสะเกต วัดสะเกตเขาก็สวยนะครับผม มีพญานาคมีอะไรหลายๆอย่าง แต่ละวัดอ่ะสวยงามทั้งนั้นเลย นะ ตกแต่งและประดับประดาสวยงาม ดูของวัดนี้มีบาตรใหญ่ๆ ตั้ง ตั้งไว้ด้านหน้า ลองดูหน่อยว่ามีอะไรข้างใน อ๋อ ใส่เหรียญกัน <laughs> ใส่เหรียญกันนะครับ บาทใหญ่ๆ ถ้าเต็มบาทนั้นก็โอ้ ยกไม่ไหวยกไม่ขึ้น <laughs> นะครับผม สวยงามครับ ไม่ว่าจะดูจุดไหนมุมไหน งามๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็วัดแจ้งนะครับ วัดแจ้ง วัดแจ้งก็สวยงามนะครับ แต่งประดับประดาสวยงาม ด้านหน้าด้านหัวเรือจะมีพญาครุฑด้วย แล้วก็ ข้างๆก็มีพญานาค ครุฑสีแดงๆ ปีกสีทองสวยงามนะครับ ดูแล้วก็น่าเกรงขามพญาครุฑ นี่เป็นของวัดแจ้งนะครับ สวยๆครับผม แต่ละที่แต่ละแห่งแต่งแต่งกันสวยงาม ผู้คนก็เริ่มเข้ามาชมกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผม เพราะว่าใกล้จะถึงตอนเย็นแล้ว ก็มีคนเข้ามาชมกัน สวยงามมากนะครับ เดินชมก็เพลินดีนะครับผมดูความสวยงาม แต่ละวัดแต่ละลำสวยงามทั้งนั้นเลย ตกแต่งอย่างสวยงาม หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ชมกัน ประเพณีงานชักพระ อำเภอเกาะสมุยนะครับ เรือแต่ละลำสวยงามมาก แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาชม เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ กดกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อปัญญาจะได้มีกำลังใจถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชม ขอบคุณมากนะครับขอให้โชคดีกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ